พี่น้อง อยู่กับคุณยายนาริตะนะคะ
จะเซอร์ไพรส์แพรวพราวนะคะ เมื่อคืนนาริตานอนหลับ เพิ่นบ่ได้อันเป่าเค้กแม่เพิ่นก็เลย วันนี้จะเซอร์ไพรส์
พี่น้องเทียนของสีดับเบิดเลยพี่น้อง
แม่แพรวว่า ยางออกจากบ้านยายนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยดับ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 
เรามีเค้กมินิมอลนะคะมินิมอลมินิมอล
รอดไหม รอดไหมรอดไหม อันนั้นของโตเกียวกับนาริตะนะคะ
เค้กเซเว่น
อันนี้ของยายกับลุง <coughs> ของยายของยาแก้วของลุงนะคะ อันนั้นของโตเกียวกับ ฮัลโหล Happy birthday
To you
Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
พูดอ่ะ
เอาเร่งหน่อยเทียนจะดับสุดท้าย
you
Happy birthday
To you
Happy
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
To you
เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า เอตาอันนี้ตาเป่าก่อนเร็ว
อันนี้ของเกียว
พี่ตาอวยพรให้แม่ก่อน
อันนี้ของพี่ลิตาพี่ตาอวยพร
เอาไว้พรให้แม่ก่อนเลย
แม่ให้มีความสุขนะแม่
แม่ลูก
ค่ะลูกอะไรอีกคะ
หนูรักแม่ไหมลูก
อะไรอีกคะ
หนูรักแม่นะคะบอก
หนูรักแม่นะคะ
รักเท่าไหน
เกียวรักแม่ไหม
แล้วก็ฟ้า
รักเท่าฟ้า
อ่ะน้องเกียวด้วยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวจุ๊บแม่
อันนี้ของเกียวอันนี้ของพี่ลิตา
อ่ะเป่าเลยลูก อ่ะเป่าช่วยกันหนึ่งสอง
เป่า โอ้ผมลูกผมอีก
เอ๊
<laughs>
อันนี้อีกอันนี้ อุ้ยผมลูก
โอ้ย
หนึ่งให้ตามาเป่าพร้อมกันหนึ่งสอง
อ่ะเป่าเนี่ยหนึ่งสองสาม
โอ้
เอ๊
เอ
เอาเป่า
๊
เอามันเป็นเทียนไม่ดับเหรอ
ไม่ได้ดับอยู่ ไม่ได้ดับอยู่
เอาซื้อเทียนมาผิดเหรอ แล้วเราจะทำยังไง
ดับแล้ว
อันนี้นี่เห็นดับอยู่
มันขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยไม่ได้กินหรอกเค้ก
เอ๊ะ
โอ้ยน้ำลายแม่เยอะมาก
ไปเอาน้ำใส่แก้วมาเร็วๆไปเอาน้ำใส่แก้วมาลูก
โอ้ยเอาออกเลยค่ะ
เอามันมาดับอีหลี
เอาลงน้ำเลย เอาซื้อเทียนมาผิด เอาถอดออกแก้ว ถอดออก
ถอนด้วยอ่ะ
เอาอันนั้นสอมจิ้มออก
ซ่อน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 โอ้ยสตรอเบอรี่ลูกข่อย
เอาสอมจิ้มออกเอาสอมจิ้มออก
นี
คุณอาเห็นไม้ตัวนี้ไหมไม้ลำโพงตัวนี้
นี
ไอแต่งแต่มือคุณอาก็เห็นไหม
่
มันตัวไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวแม่เปิดให้ฟัง ที่ไหนอ่ะ โอเคแม่จะเปิดเพลงให้ฟังเดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟังโอเคไหม ร้องคาราโอเกะก่อน
นี่ก็ไม่หวานนะ
ฉันถูกทิมให้ผิดหวัง จนเป็นแม่ห่างหัวใจเพพัง
เห็นแล้ว เขาโล่น อยู่ ในถุงกระดาษ ว่างใส่
เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงอะไรดี
ไปหลงว่างจังเลย จนเกินบอกอ่ะ
นะ อะไร ให้ลุงบอก
ไหนไหนไหน
พี่ลุงอยู่ไหน
เอาเพลงอะไรดี
ไป
ยายตอบ
ว้า
ยอมเป็นเฮียค่ะ
โมมาก
ลูกนอนแล้ว
พี่ลุงนอนแล้วลูกพี่ลุงนอน
สาวหน้าล่าลองคาราโอเกะเบื้องแม่จะเล่าให้ฟังนี่เบื้องหน้า
ลุงง่วง
ช็อกโกแลตกินไหม มาแล้ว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 ใครชอบเต้นอ่ะ
อ้าวเจ็ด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 
โตเกียวเลยนาฬิตาชอบเต้นอ่ะ
ลง อ่ะเต้นค่ะมายืนขึ้น
คุณย่ามาหารอบหน้าคงเดินได้แล้วมั้ง
เออมา
อ่าใช่ค่ะ
มาอีกรอบหนึ่งหลานยางไป เรียนไปหา
น้ำตาไหลหยด มุ่งสู่คิวรถ หนีรักไปทักงาน เก็บกระเป๋าเสื้อไม่บ่ได้ ใกล้เวลา น้องขึ้นรถทัวร์ ขอลาพงมานคืนถิ่นสถานบ้านเดิมครอบครัว คิดถึงหน้าควายหัว สั่งทุนหัวน้องขอลาก่อน ขอให้คุณพี่ตั้งใจเก็บเงินอย่ามัวเพลินซ้ำซ้อน กลับหน้าแต่งน้องไว้เคียงเคียงนอนอย่าฝ่าอ่อนซ้อนสาว ใด เจ๊เจ๊ เอามาแม่ลูกมาติดมา เงินเดือนเก็บมันเอาไว้ เงินเดือนเก็บมันเอาไว้ ใจคือเบาจะหน่อยกลับถึงเฮือนสิเตรียมนิ้วก้อยร้อยแสนขอนี่แฟนกลับไปพังงานขอนี่แฟนกลับไปพังงาน ไปจากกรุงไกลโอ้ยคืออะไร
ฟ้อนเร็วนั่งลงฟ้อน
อายุ ทั่วมันเคลื่อนเห็นเพื่อนบุกร้องไห้ฮือห่วงเขา ยืนหน้าเศร้า จอยน้อยไหล คิดถึงคนรัก หัวใจแทบวาย ถึงอีสานตอนบ่าย ห่วงพี่ชายอยู่ไกลเหมือนกับผู้เตอเจ้าหิวตี เจ้าหิวบ่
อร่อยอยู่นะ นั่นน่ะของอากินไม่หมดอะกินเลย
เชิญเชิญ จำใจดำไรอาย ขึ้นบ้านกันหินนั่งรถทั่วหัวใจแค่สิ้นถึงบ้านจงหาสุดป่าป่าใจอ่อนละบางต้องมาหอนคำนั้นมาใหม่ ตีรักมาเป็นใคร สั่งมันนักกุ้งหัวสวงหยดน้ำตารักซ้ำเลือนล่วงไอ้อายแห่งคิดถึงมือหนึ่งหนึ่งนั้นภาคไทยมือหนึ่งหนึ่งนั้นภาคไทยเห็นช่องจดหมายน้ำตาย้อย น้ำตา ย้อยเออ คุณเติมมาลองฉลองสวนเท่าไหร่ นักร้องไปยุโรปมาซ้อมเพลงแล้วค่ะ เชิญเชิญเชิญ เย่ปรบมือครับ
เย้ตบมือให้หน่อย
ปรบมือค่ะ
แม่บ่เสือบอก
มานั่งนี่มา
เสื้อไหนบ่น้อง
บ่เสือ
อาบ เสื้ออยู่ไหนหน่อย
อาปากได้อ่ะ
อย่าไปซ่าครับคนบอก
อาปากก่อนปากก่อน
โอ้
หลาย
ให้ผมก่อน
ยมันก็บ่รู้ล่ะข้าเจ้าก็บอกว่าหลายเนาะ
มันต้องพิสูจน์ต้องใช้เวลาก่อน
ให้โอกาสก็ได้
เอาออกเครื่องนึง
ฉลองสดเด้อ เอาเขาลองคาราโอเกะไปนี่ฉลองสดนี่
เอ๊ะนี่มันช้ากว่าแล้วคะเนี่ย
อาจจะช้ากว่านี้ค่ะ
คาราโอเกะ
ไหนร้องซิลิค่ะร้องเพลงอะไรดี ร้องเพลงอะไรดีคะ
คุณเตอเร็ว วินเนอร์วินเนอร์
นี่เขาเล่าเกมบอก
วินเนอร์วินเนอร์
นี่เหรอนอ
เอาเขาต้องเฮ็ดบอก
โอ้ย อันซ้ายเขาเล่าเกะเขาจะ
เพลงมันดังไง
หรอ
บอกเพลงมันดัง
ยืนข้างหลังอ่ะก็ได้
เพลงดัง
แดนเซอร์พร้อม
เห็นเอ้ยถึกทิม ให้ผิดหวัง ว่าไม่อาจารย์จอนน้อง จนเป็นแม่ห่างหัวใจเพพัง ผิดหวังเสียใจ
เอ้ยบ่ได้สอน
ขออนุญาตครับ
น้องน้อง
เอาไม่ได้บ่
เอ้ยยังทองอยู่ใน หัวใจ ถ้าบ่มีภัย เอ้ยนี้
เค้กอีกไหมคะ
แห่งสิไป ถ้าบ่มีเขา เอื้อยนี่เห็นสีมวน มวนอาหารน้ำกัน เด้อพี่น้อง เฮ้ยขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ
เอ้
คนโสด ขอเสียงคนโสด เฮ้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  โย
มาเต้นมา
เฮ้เฮ้เฮ้
ไหนตัดลุกขึ้นเต้นเร็วไหนตัด ลุกขึ้นเต้นเร็ว
ฉันลองโสด มาดูแลชนแก้วมวนอาหารน้ำมู
ขออยู่ดื่มฉลองความโสดให้สาสมใจ
บ่มีคนคอยทำให้ผิดหวัง
บ่มีคนคอยทำให้เสียใจ
บ่มีใครเห็นเขาให้เจ็บช้ำ
มีแต่งูไปหัวใจปลอบใจ
ถึงงูไปหัวในสาใจ
เจ็บช้ำทำไม ฉันลองโสด มาท่อนนี้ร้องพร้อมกันมา
เจ้าวางแผนไว้ มาตะโดนไป อยากกินไฟหลายเป็นบ่
บ่ต้องสนใจเอ้ยบ่ต้องสนใจชีวิตเราต้องเดินต่อไปยังเหลืออีกหลายคน ยังฮักเอื้อยอยู่ สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อ
ดูเจ๊ต้องดูเจ๊ต้อง
ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด คนโสดแถวนี้คือผู้หลุดพ้
บ้างไหมเนาะ
น ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด คนโสดแถวนี้ โอน มาเด้อทุกคน
เออนั่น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 
ยกแก้วขึ้นจนฉันร้องความโสด
อ่ะ
อ่ะมายายพาเต้นยายพาเต้น
โย
โยโยโย
จะลบก็เสียดายนะป้า
ขอคนแพ้ที่ดังไปร้องก่อน
เจ้าวางแผนไว้ มาตะโดนไป อยากเหยียบไฟหลา ยเป็นบ่
บ่ต้องสนใจเอ้ยบ่ต้องสนใจ ชีวิตเราต้องเดินต่อไปยังเหลืออีกหลายคน ยังฮักเอื้อยอยู่ สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อ พร้อมกันครับผม
ขอเสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด
คนโสดแถวนี้มีบ้างไหมน้อง
เอาอีกครั้ง ขอเสียงคนโสด
ป้าแอนอยู่ไหนป้าแอน
ขอเสียงคนโสด
คนโสดแถวนี้มีบ้างไหมน้อง มาเด้อทุกคน
ผู้หลุดพ้นเป็นผู้สอน
ยกแก้วขึ้นจนฉลองความสุข
เฮ้
มาโยกมาวัยรุ่นโยกมาโยกฮิฮิ
ฉันร้องโสด เต้นเหมือนแม่อ่ะเฮ้เฮ้
ฉันร้องโสด
ค่ะเต้นสวยมาก
ฉันร้องโสด
เย้
สุดยอด
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
เอาเพลงอะไรลูกตัวแฟนมาจากไหนบ้าง
ประกาศหาป้าแอนดิป้าแอนอยู่ไหนป้าแอน
ตัวแฟนมาจากไหนบ่เอาตัวแฟนมาจากไหนต้องลองให้แม่ฟังหน่อยลูก
แล้วปะนี่
รถไฟไปทางไหน
เพิ่นมาเพิ่นไปอาบน้ำมาซั่น
จะ
เตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าจะไปน้ำหลาน
ไม่จะร้องเพลงหรือเปล่า
ตามมานี่ลูกมาเอากางเกงขึ้นหน่อยมาเดี๋ยวย่า
เอาหนูจะเต้นใช่ไหมคะ โอเคก็ร้องช่วยแม่หน่อย เอามันคือแบงสั่น
บักหลามวน
คือเก่า
ใครจะร้องเพลงตัวแฟนอ่ะ
ย่าดึงกางเกงให้
หรือว่า
ชุด